ขอบคุณเธอนะที่เป็นคนเดิมยิ่งไม่ไป ไหน ทำให้คนที่เคว้งคว้างนั้นได้เจอจุดหมาย ไม่เคยคิด
จะมีเพลงไหนพูดแทนใจได้ดีเท่าเพลงที่เขียนเมื่อตอนต้องโทษในเรือนจำด้วยคดียาเสพติดเท่าเพลงต้องคำสาปเพลงนี้ก็คงไม่มีอีกแล้วนะคะโดยเฉพาะเวทีนี้ค่ะที่ แพท พาวเวอร์แพท ร่วมงานแถลงข่าว Music Against Drugs สองพันยี่สิบห้า จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสนะคะต่อให้ต้องฉายซ้ำถึงช่วงชีวิตที่ผิดพลาดก็ยังยินดีค่ะเพราะถือว่าเป็นความตั้งใจหลังพ้นโทษของนักร้องดังที่อยากให้ประสบการณ์ความผิดพลาดไปกับยาเสพติดจนต้องโทษจำคุกนานถึง ห้าสิบ ปีก่อนจะได้รับการลดโทษนะคะเหลือ สิบแปด ปี หก เดือนการได้รับโอกาสคืนวงการบันเทิงสิ่งที่นักร้องหนุ่มทำมาตลอดคือการเดินสายให้ความรู้กับเยาวชนค่ะอย่างเช่นครั้งนี้ขอฝากข้อคิดสำคัญกับคนที่เคยผิดพลาดนะคะว่าหากได้รับโอกาสควรจะคว้าและรักษามันไว้ให้ดีที่สุดค่ะ
ให้โอกาสตัวเองในการปรับเปลี่ยนที่จะเป็นคนดีขึ้นจริงๆนะให้โอกาสตัวเองในการที่จะเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะเป็นคนดีได้ชนหลายคนนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วนะครับก็สามารถที่จะลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งนะครับกลับมาทำอาชีพที่สุจริตนะครับกลับมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นต่อๆไปได้อีกเยอะมากๆให้รักษาโอกาสครั้งนี้ที่คุณได้รับไว้ให้ดีนะครับผมแล้วก็รักษาไปให้ตลอดระยะเวลา
งานนี้มาในธีมว่าดนตรีนี่แหละเป็นอีกเครื่องมือนะคะที่จะพาให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดอย่าง Power Pat เองเนี่ยก็บอกว่าสมัยวัยรุ่นหลงผิดคิดว่าชีวิตร็อกสตาร์จะต้องใช้อบายมุขเป็นเครื่องนำทางแบบที่เห็นชีวิตของนักร้องต่างประเทศด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีค่ะยอมรับว่าตอนนั้นแยกแยะไม่ได้ค่ะจนมาถึงวันนี้มีดนตรีนี่แหละฮิวใจตอนอยู่ในเรือนจำและกลายเป็นเครื่องมือสำคัญช่วยหล่อหลอมตัวตนนะคะนำไปปรับใช้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตได้ค่ะ ซึ่งในงานเดียวกันนี้ยังมีวงดนตรีดัง Indigo ค่ะร่วมด้วยนะคะแชร์มุมดีๆค่ะว่าดนตรีนี่แหละเป็นแรงผลักดันให้ทั้งสามสมาชิกค่ะไม่ทิ้งฝันแม้ใช้เวลาเดินทางอยู่นานกว่าจะมีเพลงดังก็หวังว่าการได้ขึ้นคอนเสิร์ตในงานนี้นะคะจะมีส่วนสร้างแรงบันดาลใจค่ะ
ดนตรีนี่คือมันเปรียบเสมือน อาวุธชิ้นหนึ่งที่มีพลังมากๆทรงพลังเราอยากจะ สื่อสารยังไงเราอยากจะให้ดนตรีเป็นทั้งเพื่อนฮิวใจอยากให้ดนตรีเป็นเกราะกำบังอยากให้ดนตรีเป็นเครื่องให้กำลังใจพวกเราก็ ยึดในมุมนี้มาโดยตลอดแล้วก็พวกเรามองว่าดนตรีมันเป็นความฝัน
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ พวกเรา Indigo สามารถขับเคลื่อนได้เพราะว่ามีความฝันร่วมกันแล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับสำหรับน้องๆที่มีความฝันนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ อย่าให้ใครมาหยุดยั้งความฝันของพวกเราได้ แม้กระทั่งยาเสพติดนะครับผม
อย่างสมมติคนที่ฝึกฝึกดนตรีแน่นอนฮะการเล่นดนตรีสักเครื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่มันไม่ง่ายต้องใช้เวลาใช้ความมีวินัยการศึกษาหาความรู้ความหมั่นเพียรความสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับผมเป็นคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จนะถ้าคุณฝึกดนตรีได้
ค่ะ
อย่างดีแล้วนะฮะสิ่งที่ติดตัวมาคือความอดทนความเพียรความ มุ่งมั่นต่างๆนะครับแล้วคุณจะไปทำอย่างอื่นประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน
สำหรับกิจกรรมคอนเสิร์ต Music Against Drugs สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีพื้นที่แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยจะมีการจัดงาน สอง รอบด้วยกันนะคะ นั่นคือ สิบห้า มิถุนายนที่ลานข้างสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง พบกับเบิ้ลปทุมราชและคณะหมอลำคำผุนร่วมมิตรค่ะ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เปลี่ยนแนวไปเจอกับดูโอสาวค่ะ จัสมินนิก้า วง เพอร์เซส แล้วก็ Indigo ที่อุทยานร้อยปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
Star Power สร้าง